คำทำนายสร้างพลังใจนะคะ แต่ละเดือนเกิดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไปฟังกันค่ะ และคำทำนายนี้นะคะของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าคำทำนายนี้ค่อนข้างยาวนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง โดยแม่หมอไอซ์แบ่งเป็น 4 กลุ่มเดือนเกิดขออนุญาตแบ่งเป็น2 part นะทุกคนเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ฟังแบบครบถ้วนทั้งเรื่องการงานการเงินการเปลี่ยนแปลงโชคลาภและอื่นๆเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มฟังกันเลยกับกลุ่มแรกนะคะ ผู้ที่เกิดเดือนมกราคม มิถุนายนและเดือนกรกฎาคมค่ะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ ชีวิตทั้ง 3 เดือนเกิดนี้เปรียบเสมือนคลื่นในทะเลค่ะ บางวันเจอพายุ บางวันก็สงบนิ่ง และก็ยังมีความสวยงามอยู่ค่ะ เหมือนได้เจอมรสุมที่หลากหลาย แต่เป็นอุปสรรคที่ผ่านพ้นไปได้ ชีวิตฟื้นตัวจากความโชคดีการงานนะคะ มีการเติบโตมีผู้คอยสนับสนุนและเมตตาอยู่ค่ะ ใครคิดไม่ดีก็จะแพ้พ่ายไปเอง เรื่องเงินทองนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงขาขึ้น สิ่งที่รอคอยจะสุขสมหวังมากๆค่ะ และเป็นจังหวะที่คุณจะได้ดูแลตัวเอง ได้ทำเสริมสวยเสริมหล่อกันไปนะคะ มีการตัดผมและได้ทบทวนตัวเอง และวางแผนในอนาคตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนะคะ ก็สุขสมสำเร็จแน่นอน ดวงเป็นที่เมตตาที่ดีนะคะ และได้รับคำชื่นชม และเป็นที่นิยมในช่วงนี้ มีคนมาเสนอโอกาสเรื่องการงานด้วย รวมถึงช่องทางที่เราจะลงทุนนะคะ ใครที่คิดวางแผนลงทุนอยู่จะได้มองเห็นช่องทางสร้างผลกำไรในเร็ววันนี้ค่ะแต่ควรผ่อนคลายกันบ้างนะคะ จะได้พบเจอแต่พลังงานดีๆค่ะ และนี่คือคำทำนายของคนที่เกิดเดือนมกราคม มิถุนายน และเดือนกรกฎาคมค่ะ เราไปต่อกับกลุ่มต่อไปนะคะ กับคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ เมษายน และพฤศจิกายนค่ะ ดวงชะตาชีวิตช่วงนี้หมุนเร็วมาก มีทั้งช่วงเวลาที่ต้องดิ้นรนและช่วงเวลาที่พบเจอแต่ความโชคดี แม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะ ได้เปรียบชีวิตของคุณเหมือนกงล้อแห่งยานยนต์ช่วงที่ผ่านมานะคะ เงินร้อนเหมือนไฟเข้ามาแล้วก็จ่ายไป เก็บแทบไม่อยู่ ต้องดิ้นรนเยอะแต่เป็นการดิ้นรนที่คุ้มค่าค่ะ คุณคิดทบทวนในเรื่องเดิมๆนะคะ อยากหลุดพ้นจากสิ่งเดิมๆ และก็นึกถึงอนาคตมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากมีเงินสักก้อน อยากให้คนรอบข้างนั้นสบาย คุณกำลังมองหาโอกาสที่ดีกว่าเดิม มีการเปลี่ยนแปลงความคิด อีกไม่นานนะคะ จะได้เดินทางไกลค่ะ แล้วก็มีชีพจรลงเท้าด้วยมีโชคเกี่ยวกับรถ มีการต่อทะเบียนนะคะ เบอร์รถเบอร์บ้านนำโชคแน่นอนค่ะ ทั้งนี้นะคะ สิ่งที่รอคอยอยู่นะคะ ก็จะเป็นข่าวดีในเร็วๆนี้เลย เงินก็จะดี ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นค่ะ หากคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยอยู่ก็กำลังฟื้นตัวดีขึ้น ความหนักใจเบาบางลง ถึงเวลาที่คุณจะได้เข้าไปมูเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นค่ะ และจะมีผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ มาหาบางคนฝันแปลกๆด้วย ทำบุญนะคะ จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ของคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ เมษายน และเดือนพฤศจิกายน ก็มีเรื่องที่เราควรปรับ